1 วิธีเอาชนะโชคชะตาจากหนังสือ 30 วิธีเอาชนะโชคชะตาของอาจารย์บัณฑิต อึ้งรังษีนะคะ วิธีที่ 5 จงบูชากฎแห่งแรงดึงดูด กฎแม่แห่งโชคลาภ โชคคุณต้องใช้กฎแห่งแรงดึงดูด ช่วยดึงผู้คนและสถานการณ์ที่จะช่วยคุณให้เดินหน้าเร็วขึ้นเข้ามาในชีวิต ไบรอัน เทซี่กล่าวไว้นะคะ ในตัวคุณตอนนี้มีแม่เหล็กที่สามารถจะดึงดูดสิ่งใดก็ได้ที่คุณต้องการเข้ามาในชีวิต ผมเองได้ศึกษากฎนี้มาพร้อมๆกับตอนที่ตนเองตัดสินใจเป็นวาทยากรในระดับนานาชาติ และเข้าใจวิธีการใช้กฎนี้ในชีวิตตนเอง รู้สึกว่าตนเองโชคดีมากที่สามารถนำกฎของโลกที่ยิ่งใหญ่นี้มาสร้างสิ่งที่ตนเองต้องการในด้านต่างๆในชีวิตได้ ไม่ว่าจะเป็นด้านคู่ชีวิต ครอบครัว งานอาชีพที่ต้องการ ความสำเร็จบุคคลที่อยากจะพบ สิ่งที่อยากจะได้ทำ เหมือนกับว่าตนเองมีตะเกียงวิเศษของอาลาดินอยู่ ที่สามารถอยากจะได้อะไร ก็เสกมันขึ้นมาได้ รู้สึกว่าเป็นคนที่โชคดีมาก แต่ตะเกียงวิเศษนี้ไม่ใช่ว่าผมเป็นคนบางกลุ่มมีอยู่เท่านั้น ทุกคนในโลกมีหมด และก็ใช้มันอยู่กันทุกคนด้วย เพียงแต่บางครั้งบางคนดูเหมือนโชคร้าย เพราะไปดึงดูดเอาสิ่งที่ตนเองไม่ต้องการมา โดยไม่ได้ตั้งใจ เพราะไม่รู้จักไม่เข้าใจกฎแห่งแรงดึงดูด ไม่รู้ว่าตนเองมีตะเกียงวิเศษอยู่ และถึงรู้ก็ไม่รู้จักการใช้มัน กฎแห่งแรงดึงดูดกล่าวว่า คุณจะดึงดูดสิ่งที่อยู่ในความคิดส่วนใหญ่ของคุณเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นคนสถานการณ์สิ่งของ ต้องขอเตือนให้ระลึกกันอีกทีว่ากฎแห่งแรงดึงดูดนี้เป็นกฎตายตัวของโลกเหมือนกฎแห่งแรงโน้มถ่วง มันจะทำงานเสมอไม่ว่าคุณจะชอบมันหรือไม่ และเชื่อมันหรือไม่ก็ตาม คนที่ดึงดูดเอาสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิต เพราะไม่รู้จักการใช้กฎแรงดึงดูดให้เป็นประโยชน์ต่อตนเอง แล้วมากล่าวโทษตนเองเป็นเหยื่อของความโชคร้าย ก็เหมือนคนที่เจ็บตัวมาจากการตกบันไดครั้งแล้วครั้งเล่า เพราะฝ่าฝืนกฎแห่งแรงโน้มถ่วง อาจคิดว่าตนเองตกจากที่สูงแล้วต้องลอยขึ้น แล้วมาบ่นว่าตนเองโชคร้าย แต่คุณเข้าใจกฎแห่งแรงดึงดูดนี้แค่กฎเดียว และเรียนรู้ที่จะปฏิบัติตามมันอย่างถ่องแท้ คุณอยากจะโชคดีแค่ไหนก็ได้